ขอนอบน้อมสมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมพระธรรมที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามรอยพระบาทพระศาสดา พระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สาม ทวัตติงสาการ ว่าด้วยอาการสามสิบสอง ในร่างกายนี้มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูก ไตหัวใจตับพังผืดม้ามปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าดีเสลดหนองเลือดเหงื่อมันข้นน้ำตาเปลวมันน้ำลายน้ำมูกไขข้อมูดและมันสมอง ทวัตติงสาการจบ สี่ สมณเณรปัญหา ว่าด้วยการถามปัญหากับโสปากะสามเณร หนึ่ง อะไรชื่อว่าหนึ่ง ที่ชื่อว่าหนึ่งได้แก่ สัตว์ทั้งปวงดำรงอยู่ได้ด้วยอาหาร สอง อะไรชื่อว่าสอง ที่ชื่อว่าสองได้แก่นามและรูป สาม อะไรชื่อว่าสาม ที่ชื่อว่าสามได้แก่เวทนาสาม สี่ อะไรชื่อว่าสี่ ที่ชื่อว่าสี่ได้แก่อริยสัจสี่ ห้า อะไรชื่อว่าห้า ที่ชื่อว่าห้าได้แก่อุปาทานขันธ์ห้า หก อะไรชื่อว่าหก ที่ชื่อว่าหกได้แก่อายตนะภายในหก เจ็ด อะไรชื่อว่าเจ็ด ที่ชื่อว่าเจ็ดได้แก่โพชฌงค์เจ็ด แปด อะไรชื่อว่าแปดที่ชื่อว่าแปดได้แก่อริยมรรคมีองค์แปด เก้า อะไรชื่อว่าเก้า ที่ชื่อว่าเก้าได้แก่สัตตาวาสเก้า สิบ อะไรชื่อว่าสิบ ที่ชื่อว่าสิบได้แก่บุคคลผู้ประกอบด้วยองค์คุณสิบเรียกว่าพระอรหันต์ สมณเณรปัญหาจบห้า มงคละสูตร ว่าด้วยมงคล ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเขครุงสาวัตถี ครั้งนั้นเมื่อราตรีผ่านไปเทวดาองค์หนึ่งมีวรรณะงดงามยิ่งนักเปล่งรัศมีให้สว่างไปทั่วพระเชตวัน เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วยืนอยู่ณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่า เทวดาและมนุษย์จำนวนมากต่างมุ่งหวังความสวัสดีร่วมกันคิดถึงเรื่องมงคล ขอพระองค์ตรัสบอกมงคลอันสูงสุดด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคจึงตรัสตอบดังนี้ หนึ่ง การไม่คบคนพาล สอง การคบแต่บัณฑิต สาม การบูชาคนที่ควรบูชา นี้เป็นมงคลอันสูงสุด สี่ การอยู่ในถิ่นที่เหมาะสม ห้า การได้สร้างบุญไว้ในปางก่อน หก การตั้งตนไว้ชอบ นี้เป็นมงคลอันสูงสุด เจ็ด ความเป็นพหูสูต แปด ความเป็นผู้มีศิลปะ เก้า วินัยที่ศึกษามาดี สิบ วาจาสุภาษิต นี้เป็นมงคลอันสูงสุด สิบเอ็ด การบำรุงมารดาบิดา สิบสอง การสงเคราะห์บุตร สิบสาม การสงเคราะห์ภรรยา สิบสี่ การงานที่ไม่อากูล นี้เป็นมงคลอันสูงสุด สิบห้า การให้ทาน สิบหก การประพฤติธรรม สิบเจ็ด การสงเคราะห์ญาติ สิบแปด การงานที่ไม่มีโทษ นี้เป็นมงคลอันสูงสุด สิบเก้า การงดเว้นจากบาป ยี่สิบ การเว้นจากการดื่มน้ำเมา ยี่สิบเอ็ด ความไม่ประมาทในธรรม นี้เป็นมงคลอันสูงสุด ยี่สิบสอง ความเคารพ ยี่สิบสาม ความถ่อมตน ยี่สิบสี่ ความสันโดษ ยี่สิบห้า ความกตัญญู ยี่สิบหก การฟังธรรมตามกาล นี้เป็นมงคลอันสูงสุด ยี่สิบเจ็ด ความอดทน ยี่สิบแปด ความเป็นคนว่าง่าย ยี่สิบเก้า การพบเห็นสมณะ สามสิบ การสนทนาธรรมตามกาล นี้เป็นมงคลอันสูงสุด สามสิบเอ็ด การเผาผลาญบาป สามสิบสอง การประพฤติพรหมจรรย์ สามสิบสาม การเห็นอริยสัจ สามสิบสี่ การทำนิพพานให้แจ้ง นี้เป็นมงคลอันสูงสุด สามสิบห้า จิตของผู้ที่ถูกโลกธรรมกระทบแล้วไม่หวั่นไหว สามสิบหก จิตไม่เศร้าโศก สามสิบเจ็ด จิตปราศจากธุลี สามสิบแปด จิตเกษม นี้เป็นมงคลอันสูงสุด เทวดาและมนุษย์ทำมงคลดังกล่าวมานี้แล้ว ไม่พ่ายแพ้ข้าศึกทั้งปวง ย่อมถึงความสวัสดีในที่ทุกสถาน ทั้งสามสิบแปดประการนั้นเป็นมงคลอันสูงสุดของเทวดาและมนุษย์เหล่านั้น มงคละสูตรจบ